สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาคือเก่า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาลงห้วยเนาะ สิมาส่อนเอากะปูไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง อุปกรณ์เฮาก็มีคุ แล้วก็สวิง แต่ว่าเอาผ้าแยงเนาะพี่น้อง มัดใส่อันนี้ มัดใส่ไม้ เพราะว่าสวิงอันนั้นมันขาด ก็เลยประยุกต์เอา <laughs> พอได้ส่อน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นห้วยเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน น้ำไหล น้ำหลายแน่อยู่พี่น้อง ทุกเทื่อมันบกลงกว่านี้ ฝนมามันก็เลยน้ำขึ้นเนาะ เนี่ยมาส่อนกันเลยพี่น้อง ว่ามันสิมีโตบ่เนาะ ส่อนน้ำ ส่อนเอาขี้เหือะ บ่มีอะ เลิกเด้นี่เนาะ หมุนตามมาติล่ะ เห็นอยู่บ่ นี่พี่น้องได้นะ สองตัวพุ้น นี่ กะปู นี่มือ เวลาเฮาส่อนเฮาก็ไปตักเอาหม่องขี้เหอะใบไม้ทับถมน่ะเนาะพี่น้อง กะปูมันสิเข้าไปส้นอยู่ในหั่น นี่เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ส่อนมาละ กุ้งก็มีคือกัน กะปูน้อยก็มี ตักเอานำใบไม้ นี่ จะเห็นอยู่ตัวนั้น นี่ กะปูหิน กุ้งก็มีคือกัน มีตัวเดียว ไป หาต่อกัน นี่ ได้แล้วพี่น้อง สองตัว มันก็สิตักได้บาดละโตสองโตเนาะพี่น้อง สุดยอด ส่อนเอานำขี้เหอะ ได้ละตัวหนึ่ง มีบ่เนาะ เห็นอยู่บ่ อุ้ย ได้ปลาเฮ้ย ได้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกตัวบักใหญ่นึง หรือกะปูก็ได้ นี่ ใส่ล่ะ มันมีปลาดุกนำเนี่ย หมานเหรอพี่น้อง ได้ฮอดปลาดุกบัดนี้ นี่ เห็นบ่ แถวนี้ขี้เหอะหลาย ใช่ ออกเบิดแล้วบ่ ไปนำใบไม้ แสดงว่ามันออกไปนำ นี่ ได้แล้วพี่น้อง ได้หลายตัวอยู่ แต่กะปูหินส่วนมาก หม่องใดใบไม้ หม่องใดใบไม้หลายกะแฮ่งหลายเนาะนี่ นี่กะปูเบ็ด จะใส่สวยๆ คือจั่งเห็นปลานี่ ไปไสนะ ได้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ปลาดุกก็หลายนี่ โอเค ได้หลายตัวอยู่ กะปูน้อยๆ